อย่าให้สาวๆได้อยู่ด้วยกันในวันที่ช้อปปิ้งเลยค่ะ อันนั้นคือฟ้าฝน
ไม่มีไม่มีการห้ามไม่มีการ
ไม่มีการห้าม
ประโยคประโยคเด็ดของพี่กายสวยน้องซื้อเลย
ซื้อเลยค่ะคุ้มคุ้มมาก
เออประโยคของพี่กายคือคุ้ม
ถูก
กินกันค่ะ นี่คือนี่คืออาหารเช้าค่ะ
กันแล้วก็สนิทกันที่ที่ตามห้างค่ะ ใช่ค่ะ เริ่มจากรู้จักพี่กายก่อน แล้วก็มารู้จักพี่แหม่มแล้ววันที่เราจะเจอกันเสมอ นั่นคือวันที่หนึ่งค่ะ <laughs> ไม่ใช่เป็นวันหวยออกนะคะ แต่เป็นวันที่โปรออกค่ะ
ใช่ค่ะ
Bangkok Bank M Legend ทำให้พวกเราได้มานัดพบกันทุกวันที่หนึ่งที่ห้างสรรพสินค้านะคะ เพราะว่าเห็นนี่โอ้โหแบบเป็น millionaire กันอย่างนี้นะคะ ในเรื่องของโปรโมชั่นเนี่ยเราไม่เคยพลาดค่ะ
ยิ่งคุ้มค่าเรายิ่งมาค่ะหรือว่าแม้แต่ว่าเวลาเราไปช้อปปิ้งในห้างนะคะ
อืม
เราก็จะได้สิทธิ์ของ
อือหือ
ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ
ใช่
ที่จะซื้อสินค้าก็ถือว่าเป็น privilege ที่ดีมาก ๆ ค่ะ จริง
โดยจริง
วันนี้มาช็อปอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
วันนี้เหรอคะเดี๋ยวว่าจะ plan ไปทิฟฟานี่ค่ะอ๋อใช่ไหมคะเออ
ขออนุญาตติดตามไปด้วยนะครับ
โอ้ได้เลยค่ะ สวยมาก เนี่ยสวยอันเนี้ยอันนี้ดีโดนไปตั้งหลายตัว สามสี่ ตัวแล้วนกอะ Bird on the Rock เนี่ยเอออันนี้สวย รีโมทกดยังไงเหรอ กดฉันนั่งขา
เดี๋ยวมาตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ ไหนกระจกมีป่ะลูก
จริง
โอ้อันนี้สวยว่ะ
ไหนๆก็ไหนๆละขออนุญาตแหวนอีก
อืม จ้ะไปค่ะ
นิดนึงได้ไหมคะโอเคงั้นเดี๋ยวรีบตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
โดนโดนรูด
แหวนด้วยแหวนด้วยจะได้จบจบ
โดนรูดซับเบอร์ สำหรับสาวเปรี้ยวอย่างเมนี่นะคะ ชอบขับรถสปอร์ตค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีคนขับรถ เราจะขับรถเองค่ะ สิ่งที่ชอบมากๆเลยนะคะ ที่บัตรเนี้ยให้เราได้นั่นก็คือเวลาที่เรามาที่ห้างนะคะ แค่กดกระจกปุ๊บ โชว์บัตร Bangkok Bank M Legend นะคะ แค่นี้เราก็ได้จอดในที่ VIP แล้วเดินสวยๆเข้าห้างไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วพี่ก็เอา oil เนี้ยพกไป
อืมนี่อันนี้แต่อันนี้พี่แหม่มก็ยังพี่แหม่มใช้
ไม่มันช่วยเรื่องผิวผิวเปลือกส้มใช่
ผิวเปลือกส้ม
แต่ว่าไม่ได้ใช้แล้วผอมไง
เออ
ใช่ค่ะคุณพี่เอาจากน้อง
โอ้ยคุณพี่
พี่เข้าทางนู้นค่ะ
มาพักผ่อนแล้วนะคะ
อื้อหือ
หลังจากช้อปปิ้งกันสนุกสนานนะคะ ก็จะมีห้องที่ไว้สำหรับรองรับนักช้อปปิ้งอย่างพวกเรานะคะ เมื่อเรามีบัตร Bangkok Bank M นะคะ Legend เราสามารถเข้ามาใช้ห้อง Platinum M Lounge ได้นะคะ
เอ็มเรา
ก็จะมีให้ห้องน้ำที่สะอาดนะคะ
ใช่ค่ะ
มีน้ำมีขนมไว้รองรับนะคะ
ใช่ค่ะ คือเมื่อก่อนเนี้ยนะคะ สมัยที่เริ่มทำงานใหม่ๆอ่ะเราก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นเงินมากมายนะคะพอมาถึงจุดหนึ่งก็คิดว่าเราอยากจะให้รางวัลตัวเอง ใช้ใน limit ที่แบบเออสมควรเหมาะสมกับเราเนี่ย เราก็ซื้อความสุขให้ตัวเองได้เราก็ทำ
ถ้าเราหาเงินมาได้สมมตินะคะหนึ่งร้อยบาท พี่จะแบ่งเลยว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยจะเอาไปใช้แค่ สามสิบ เราจะคิดแบบนี้ทุกครั้งที่นำเงินมาช้อปปิ้ง แล้วก็ค่อยมาเลือกอีกทีว่าจะ invest อะไรเป็น main
หลายๆคนอาจจะเห็นว่าเราทำไมใช้เงินเกินตัวหรือเปล่าอู้จะเอาเงินที่ไหนมาช้อปปิ้ง ไม่ค่ะเราทำงานนะคะ เห็นแบบนี้ช้อปปิ้งหนักทำงานหนักยิ่งกว่าค่ะ แต่ใน part ที่เราทำงานหนักมันไม่มีใครเห็นใช่ไหมคะพี่
ถูกค่ะใช่เลยใช่เลย
ก็อยากจะบอกผู้หญิงทุกคนด้วยว่า ให้ปรนเปรอตัวเองบ้าง แต่สิ่งสำคัญที่สุดอย่าใช้เงินเกินตัวอย่างที่พี่กายบอก
ถูกค่ะ